ก็สำหรับเกมวันอาทิตย์นี้นะครับที่จะเล่นกับสุราษฎร์ FC นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่บอกว่าก็เป็นงานยากเหมือนกันเพราะว่า ทราบมาว่า ทางสุราษฎร์เขาก็มีการเปลี่ยนโค้ชนะครับซึ่ง เราก็ต้องมาเช็คว่าวิธีการเล่นของเขาเป็นยังไงนะซึ่ง ตามตรรกะเนาะบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยก็ค่อนข้างจะทำงานยากเหมือนกันนะแต่ว่า เราก็ส่วนของทีมนครเองก็ต้องดู ตัวผู้เล่นเหมือนกันนะครับว่าจะปรับจะเปลี่ยนใครบ้างนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกนะครับแล้วก็ไม่ง่ายแน่นอนนะครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับติดตามทางเพจของสโมสรนะครับเชื่อว่า น้องๆก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็จะเล่นอย่างรัดกุมที่สุดตามสไตล์ของเราครับ ขอบคุณครับ
ชัวร์ชัวร์ ครับ To you Happy birthday to you.
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของบาสนะครับก็ขอให้บาสมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งดีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย Happy birthday to you.